สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะด้านหลังนี้ก็คือพระนครคีรีหรือว่าเขาวังจังหวัดเพชรบุรีนะคะและวันนี้อาจารย์ทรงธรรมขำทวีจะเป็นผู้บันทึกภาพด้านหลังด้วยเทคนิคสีน้ำให้พวกเราได้ชมกันค่ะอาจารย์ทรงธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในบรรยากาศที่ท้องฟ้าอึมครึมแล้วก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยแบบนี้อาจารย์เคยเขียนภาพในบรรยากาศแบบนี้ไหมคะ
ก็สำหรับการเขียนภาพภาพในฤดูฝนเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีบ่อยครั้งนะครับเวลาฝนตกเนี่ย ศิลปินส่วนใหญ่นะจะมักจะหยิบสีน้ำขึ้นมามาเขียนถามว่าทำไมต้องเป็นสีน้ำเพราะสีน้ำเนี่ยคือมีมีความชุ่มฉ่ำนะเหมือนสายฝนนะมีความบางความใสนะบรรยากาศมันจะได้หมด
ค่ะ เพราะต้องการภาพในมุม เอ็น ไอ View อาจารย์ทรงธรรมจึงเลือกวาดภาพบนตึกชั้นสี่เพื่อให้ได้ภาพที่เห็นเขาวังที่ชัดเจนที่สุด โดยเริ่มจากการใช้ดินสอวางตำแหน่งภูเขาบริเวณกึ่งกลางภาพไล่ระดับความสูงต่ำตามที่ตาเห็นแล้วร่างโครงสร้างอาคารซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความหลากหลายในรูปทรงให้มีรายละเอียดขนาดเล็กแต่ให้ได้สัดส่วนจริง
การร่างเนี่ยคือ สำหรับสถาปัตย์แล้วก็เรื่องของสัดส่วนเรื่องอะไรเรื่องตำแหน่งเนี่ยต้อง ต้องถูกต้องต้องแม่นยำเพราะว่านักงานพอพองานเสร็จมาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่ามันจุดเด่นมันอยู่ตรงไหนวันนี้ก็คือจุดเด่นในเมื่อจุดเด่นรายรายละเอียดไม่มีเนี่ย นะมันก็หาความงามไม่เจอ
เมื่อได้เส้นร่างอาจารย์ทรงธรรมจึงใช้พู่กันริกเกอร์ลงสีตัดเส้นให้รายละเอียดตามเส้นร่างโดยวางน้ำหนักเงาพร้อมกับเว้นแสงซึ่งต้องอาศัยการกำหนดทิศทางของแสงขึ้นเองบ้างในบางส่วนเพราะขณะวาดภาพเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม สำหรับภูเขาอาจารย์ทรงธรรมใช้พู่กันแต้มสีทีละจุดด้วยเทคนิคเปียกบนแห้งแล้วแทรกด้วยสีน้ำตาลสลับกับการใช้พู่กันขนาดเล็กแต้มสีเขียวหลายเฉดเพื่อแยกภูเขาแต่ละลูกออกจากกันพร้อมกับแทรกสีให้ภูเขาระยะกลางด้วยการแทรกสีแดงเหลืองและส้มสร้างความสดใสไปพร้อมกับความชุ่มฉ่ำของบรรยากาศโดยปล่อยพื้นขาวด้านล่างเพื่อนำสายตาให้รู้สึกว่าภูเขาอยู่ใกล้ตัว
ไอ้สีขาวที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นแสงเป็นไฮไลท์ต่างๆของของสิ่งนั้นอาจจะจินตนาการเป็นเป็นแสงของต้นไม้ก็ได้ หรือเป็นดอกไม้ก็ได้นั่นมันจินตนาการได้หลากหลาย นะแต่ทำแล้วผลที่เกิดคือไม่ทึบไม่ตัน
ส่วนท้องฟ้าอาจารย์ทรงธรรมใช้แปรงลูกน้ำก่อนลงสีบรรยากาศอย่างสีเหลืองส้มและม่วงและใช้พู่กันจีนแต้มสีเข้มสร้างกลุ่มเมฆฝนที่โปรยปลายไปทั่วเขาวัง ขณะเดียวกันก็เอียงไม้กระดานเพื่อบังคับทิศทางให้สายฝนดูเป็นธรรมชาติพร้อมกับแต้มสีเพิ่มน้ำหนักไปจนกว่าจะเห็นเป็นกลุ่มก้อนเมฆซึ่งอาจเว้นช่องแสงคล้ายกับฝนตกไม่ทั่วฟ้า
ฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราลงเมฆหมดทั้งแผ่นเลยเนี่ย มันก็จะดูทึบตันอีกมันบางทีบางอย่างเนี่ยอย่างอย่างเช่นฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนี่ยคือมันอาจจะมีช่องของแสงบางอันลอดลงมากระทบตรงนู้นตรงนี้นะกับสิ่งไอ้ที่เราเขียนเนี่ยนะครับเราก็ต้องคอยควบคุมต้องคอยดูแลทั้งหมดทั้งภาพเลย นะว่าแสงมันจะกระทบไหนบ้างปล่อยตรงไหนบ้าง
หลังจากสีท้องฟ้าแห้ง อาจารย์ทรงธรรมใช้ปลายใบมีดสะกิดเนื้อกระดาษให้เป็นสีขาว เพื่อแสดงรายละเอียดของแสงในภาพ
ในขณะที่เขียนภาพนี้นะคะฝนตกปรอยๆเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมคะแต่ว่าทำไมอาจารย์ทรงธรรมถึงแต่งเติมให้ภาพมีลักษณะเป็นฝนที่ตกหนักเลยล่ะคะอาจารย์
คือในภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นสายฝนเพียงเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดเราเขียนตามสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะขาดจินตนาการเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นไอการเพิ่มเติมสีสันทำให้ภาพนี่มีน้ำหนักทำให้ภาพนี่ดูมีระยะเนี่ยก็คือเราต้องเพิ่มให้เห็นถึงศักยภาพหรือความเป็นสายฝนขึ้นมานะเพื่อให้มีมีคุณค่าทางศิลปะเพิ่มขึ้น
คือให้สอดคล้องกับลักษณะของสีน้ำที่มีความชุ่มฉ่ำด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทรงธรรมมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ